ค่ะจะมาทำ คลิปวิธีการสมัครนะคะ
เอาสั้นๆ ไม่ต้องอธิบาย
กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผู้แนะนำส่งเข้ามาให้เราก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง ที่ใช้ในการสมัครเพื่อยืนยัน OTP นะคะ 0953452256 เสร็จแล้วก็กดขอรับรหัส OTP แล้วรหัส OTP จะส่งมาใน message ของเรานะคะ ไหนว่า พอได้แล้วก็นำมาใส่ให้ครบ จะมีรหัส OTP จะมีทั้งหมด 6 ตัวค่ะ 6 4 8 9 7 5 เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ เสร็จแล้วก็จะมาเป็นหน้านี้นะคะ เมื่อเข้ามาในหน้านี้ Grand Opening ให้ทุกคน กดเข้าไปตรงคำว่าเป็น Pacer ง่ายๆ รับรายได้แค่ปลายนิ้วนะคะ สมัครเลยกดเข้าไปเลยค่ะ ห้ามไปที่หน้าอื่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาสำรวจดูตรวจดูว่าผู้แนะนำของเราถูกต้องไหม มาหน้านี้แล้วเราก็ไปเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะคะ
ให้ครบ 120 MP เพื่อ
เลือกให้ครบ 120 MP เพื่อเป็น JP นะคะ
หลังจากนั้นจะได้ลิงก์สมัครส่ง
เลือกสินค้าให้ครบแล้วก็ 120 MP เราจะได้รับลิงก์ชำระเงินเรียบร้อยยืนยัน MP แล้วเราจะได้รับลิงก์เพื่อส่งต่อให้ทีมงานเราสมัครต่อนะคะ
เสร็จแล้วไปกดรับของ เสร็จแล้วไปกดรับของ เอาแค่นี้ เสร็จแล้วไปกดรับของ
เลือกสินค้าตามที่เราต้องการให้ครบ 120 MP ชำระเงินให้เรียบร้อย แล้วก็กดไปกดยืนยัน MP เสร็จแล้วถึงจะได้รับลิงก์
จะได้ลิงก์
เชิญให้ผู้สมัครต่อจากเรานะคะ